รำลึกความหลังนะคะ อันนี้คือ ลานกระทะทองแดงที่เราแบบว่าตอนเช้า
เขาเรียกลานเข้าแถว
ลานกระทะทองแดงร้อนมากฉันก็ต้องแบบพยายามจะแอบอยู่บนตึกนะคะนี่อาคารแต่ก่อนมันจะมีอาคาร1
ไหนไหน
2 3 4หรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะแล้วตรงนี้ก็เป็นโรงอาหาร แล้วก็
ยังอยู่เหมือนเดิมเนาะพี่โก้โรงอาหารอ่ะ
อาคารเฉลิมพระเกียรติมาสร้างทันชั้นละแต่ไม่เขาต่อเติมมัน2ชั้น
โอ
เดิมแต่ก่อนมัน้มีแค่ชั้นเดียวแล้วตรงนู้นก็จะเป็นแบบว่าพวกร้านไอศครีมสวนแบบคหกรรมแล้วก็มีสวนธรรมฉันชอบอยู่สวนธรรมเพราะฉันเป็น
ไหนพาไปดูหน่อย
คนจิตใจธรรมะธรรมโมนี่ โรงเรียนมีลิฟต์เธอเห็นไหมแต่เขาไม่ให้นักเรียนขึ้นฉันจะแอบขึ้นประจำเลยเพราะฉันขี้เกียจเดิน
เออ ใช่ โอ้ยยุคนั้นมีลิฟต์แล้วเหรอพี่โก้
ตึก 4ชั้น มีลิฟต์จ้ะนี่ อุ้ยเดี๋ยวพาเดินไปตรงนี้ก่อนไหม
โอเค
นี่ อาคารเนี้ยหนึ่งดูสิ โรงเรียนบดินทร์น่าจะ50กว่าไร่นะทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ
อืม
นี่ค่ะ ยาวใหญ่มากนี่แล้วก็แบบโรงเรียนที่เดินนี่นะแต่ก่อนจะมีอาจารย์คนหนึ่งก็ดุเหมือนกันแถวไม่ดีตบคว่ำเลยอาจารย์จำเนียน
อืม ตบเลยตบเลยเหรอ
ฉันก็หลบเนี่ยอีข้างหลังโดนตบแทน นี่ห้องน้ำครูเคยมาแอบใช้ไหมคะนี่ค่ะนี่เธอดูสิ นี่ระหว่างอาคาร1ไปอาคาร2ก็จะแบบว่ามีแบบสระน้ำอย่างนี้
มีพระอภัยมณีด้วยเออ
สวยงามฉันก็ชอบนั่งอยู่ใต้ตึก2ก็จะวิ่ง เล่นสุดฤทธิ์นี่ โรงเรียนน่าอยู่มากเพราะว่า
เปลี่ยนไปเยอะไหมคะ
คล้ายๆเดิมโซนนี้คล้ายเดิมแล้วก็อาคารขึ้นตึกเหมือนเดิมห้องเฮิงอะไรเหมือนเดิม แล้วก็เนี่ยระหว่างอาคาร2อาคาร3ก็จะเป็นสนามเล่นฉันว่าตอนนั้นสมัยอยู่อาคาร4ไม่มี มีแค่1 2 3แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องดนตรีไทยแล้วก็ทะลุไปตรงนี้เป็นแบบสวนธรรมไงที่ฉันอยู่อ่ะ
เขาบอกว่าห้องดนตรีไทยอ่ะส่วนใหญ่จะเจอผีพี่โก้เคยเจอผีไหม
ไม่เคยเจอผีอ่ะ
เจอแต่
อ๋อไม่ใช่แต่นี้ไม่เคยมีนะแต่ก่อนไม่มีเลยตึกไม่มีมันจะเป็นแบบว่า
ลานกว้างเลย
ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
ที่มาตบกันน่ะตรงแถวนั้นนี้แหละ
จริงเหรอ
ใช่
มีนัดตบกันแถวนี้ด้วยเหรอตอนนั้น
ใช่ใช่นี่อันนี้จะเป็นแบบว่าสวน
เบาๆเบาๆนักเรียนอยู่
อันนี้จะเป็นสวนธรรม เดี๋ยวนี้กลายเป็นแบบว่ากึ่งแบบลานกิจกรรมเนาะ
อืม
อาคารแถวนั้นไม่มีแต่ก่อนจะเป็นเพิงหมาแหงน นี่อาคาร5เหรอ
ใช่อาคารห้า
โรงเรียนใหญ่โตแต่ก่อนเขาจะหนีเรียนก็จะมาแถวห้องตามนี้แหละมาซ่อนตัว
ไหนซ่อนตรงไหนบ้างพี่โก้
มันไม่มีแล้วมันแต่ก่อนมันเป็นเพิงแล้วแต่ก่อนสมัยก่อนสามารถปีนรั้วออกไปนอกโรงเรียนได้ด้วยตรงนั้น
อ๋อคือรั้วข้างหลังตรงนี้
ใช่แต่มันเป็นทุ่งสมัยก่อน นี่สมัยก่อนเนี่ยและอาจารย์เริงวัดนะก็จะเดินตรวจอย่างเงี้ย เดินดูว่าใครไม่เข้า
ถือไม้เรียวด้วยใช่ไหม
ใช่ ใครไม่เข้าโรงเรียน ซึ่ง หลบกันขี้แตกเลย
เคยโดนจับได้แล้วประจานหน้าเสาธงมีไหมพี่โก้
เขาไม่ประจานนะแต่เขาตีเลย
เขาตีเลย ตีประจานตรงนี้เลย
ใช่เนี่ยเดินไปเรื่ อย แล้วแต่ก่อนฉันอยู่ข้างหลังเลยตอนสมัยเรียนม.1มั้งม.1/5หลังสุดเลย ข้างหลังเลยอ่ะ ไปดูกันค่ะ
ไป
นี่ไงแต่ก่อนเห็นไหมมันปีนไปเงี้ยแต่ก่อนไม่มีคอนโดไม่มี
ไหน เป็นทุ่ง
มันเป็นทุ่งหมดเลยตรงนี้ก็ไม่มีตึกอะไรก็ไม่มีมันเป็นแบบ
รู้แล้วทำไมถึงปีนได้เพราะว่ามันเตี้ยแค่นี้เอง่เสาเนี่ย
ใช ใช่ไม่ฉันว่าเขาน่าจะถมสูงขึ้นนะแต่กำแพงมันเท่าเดิมพื้นมันสูงขึ้น
อ๋อ อ๋อ แต่มันก็ร่มรื่นรู้สึกว่าเย็นนะ
ใช่ สวัสดี กำลังรำลึกความหลังอยู่ โอ้
แต่ของเรามีเป็น
นี่มันไม่มีอ่ะ
วิดีโอหลักฐาน
ใช่ อ๋อวงโยแต่ก่อนอยู่ตรงข้างๆโรงอาหารอ๋อเดี๋ยวนี้เขามาอยู่ตรงนี้แล้วเหรอ เนี่ยแต่ก่อนนะ แต่ก่อนเขามาอยู่แถวๆนี้มันเป็นสวนเป็นไร่ไปเลยไม่มีสนามเทนนิสไม่มีสระว่ายน้ำไม่มีอะไรเลยนะ ตอนนี้กลายเป็นแบบว่า โรงเรียนแบบ
พัฒนาขึ้น
เนี่ย
หลังจากที่ออกไป
ใช่ตั้งแต่เราไปอ่ะแผ่นดินก็สูงขึ้น สูงขึ้น โอ้โห นี่แต่ก่อนแถวนี้เขาเรียกว่าโรงเกษตร
อ่าตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ใช่ไหมฮะเนี่ย
แต่ก่อนมันจะเป็นสระน้ำนะแต่ตอนนี้เป็นตึกหมดแล้วอะแล้วก็บ้านพักครูแล้วก็ปีนรั้วออกนอกโรงเรียนตรงโน้น
เคยโดนอาจารย์จับได้บ้างไหมเนี่ย เวลาโดดเรียนนะคะ
ก็โดนบ้างสิ มันไม่มีใครรอดไปตลอดรอดฝั่งหรอกแต่บางทีก็ หนีออกหน้าประตูเลยง่ายดีเดินเพราะประตูอ่ะเป็นโรงเรียนที่ประตูไม่มีปิดเปิดตลอดเวลา
เปิดตลอดไม่มียงไม่มียามมาเฝ้าด้วย
ไม่มีแต่เราก็ต้องหลบเอาส่วนใหญ่เด็กจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร
อืม เซียน
เด็กจะมีจรรยาบรรณของความเป็นนักเรียนที่ดีเพราะโรงเรียนบดินทร์เดชาเป็นโรงเรียนที่เข้ายากแล้วก็เป็นเด็กเรียนแต่เราเป็นเด็กเลว
อืม แล้วตอนที่พี่โก้เรียนอะยากไหมที่เนี่ย
ยาก ยากมากแล้วก็คู่แข่งเยอะเพราะว่านักเรียนประจำระดับชั้นหนึ่งอ่ะมีเป็นพันคนน่ะ
อืม
เป็นพันคนน่ะมี19ห้องห้องละ60คน โหดมาก ก็เจอคนเก่งๆเยอะแล้วเขาจะแยกเลยว่าห้องคิงเงี้ยเป็นแบบห้องคนจะรู้ว่าถ้า1 ถึง 5คือห้องคิง ห้องไหน
ห้องท้ายๆคือโหลอะ
เออนี่แล้วก็จะมาซ้อมอย่างเงี้ยซ้อมเต้นซ้อมลีดซ้อมอะไรกันแถวเนี้ยเห็นไหมเออ นี่
เหมือนพี่โก้เคยเล่าให้ฟังว่าเหมือนแบบซ้อมลีดหรือเหมือนอาจารย์อะไรเดินเข้ามาแล้วก็กระจายใช่ตรงนี้ปะพี่โก้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ต้องกระจายค่ะอันนั้นอีกโรงเรียนหนึ่งคนละเรื่อง โอ้โรงอาหารเปลี่ยนไปเยอะเลยอ่ะ แต่ก่อนมันมีแบบเป็นแถวเดียวอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ เราจะชอบกินแบบร้านสุดท้าย
อะไรอร่อยที่นี่
แล้วก็ร้าน ลาบหมูก็อร่อยแล้วก็ร้านอาหารญี่ปุ่นก็คือโซบะอะไรเงี้ยก็ชอบกินพวก
ฮะยุคนั้นมีอาหารญี่ปุ่นแล้วเหรอ
โซบะหมูทอดแล้วก็สลัดเป็นฝรั่งแต่เด็ก
อืม
แล้วก็มีเขาเรียกว่าหลายร้านเลยอาหารอร่อยอร่อยเยอะแล้วก็ราคาไม่แพงด้วย แต่ตอนนี้เขามีหลายชั้นเลยสองชั้น
เมื่อก่อนมีกี่ชั้นนะชั้นเดียวเหรอคะ
ชั้นเดียว แล้วเขาก็ต้องเบรกแบบว่าไม่เท่ากันด้วยนะคือแบบมอต้นแบบเบรกก่อนแล้วก็มอปลายค่อยนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเด็กมาแย่งกันกิน
อ่าฮะ มันชนกันคนมันจะแน่นไม่มีที่นั่ง
แต่ถามว่าเราอยู่มปลายเราออกมาตั้งแต่เบรกไหน
เบรกไหน
มต้น
ชอบ ตรงนี้นี่คือสนามบอลก็แสดงว่าพี่โก้ต้องเคยเตะบอลใช่ไหมคะ
แต่ก่อนก็เพิ่งสร้างนะสมัยรุ่นเราเพิ่งสร้างแล้วก็ยังไม่เป็นพื้นดีขนาดนี้แล้วก็กีฬาสีก็จะอยู่ตรงเนี้ยแต่ละสีแล้วก็จะมีเชียร์ลีดเดอร์แข่งกันแล้วก็เป็นลานที่สำหรับวิ่งทำโทษวิ่งรอบสนาม
อืม
เราโดนวิ่งทำโทษแล้วมีบางวิชาให้วิ่งวันละ5 รอบ เป็นต้นนะคะก็เป็นความสุขความทรงจำแล้วตรงมุมนู้นก็จะเป็น อนุสาวรีย์เจ้าพระยาบดินทร์เดชาสิงหเสนีผู้ที่แบบเสียสละเนาะเพื่อแบบเขาเรียกว่าอะไรชาติแผ่นดินแล้วก็ในตระกูลท่านก็มอบที่ดินตรงนี้ให้สำหรับการศึกษา
ให้เป็นการศึกษาค่ะ
นะคะก็เป็นเรื่องราวความทรงจำครั้นวัยเยาว์ของพี่โก้ธีรศักดิ์
อีกนิดเดียวพี่โก้เคยมากระโดดหนังยางแถวนี้ไหมคะ
หนังยางเล่นตรงโน้น ตรงนี้สนามบอลถ้าไม่ได้นี้เดี๋ยวเขาเตะบอลอัดหน้า แต่ตรงนี้ก็น่าจะเป็นซ้อมลีดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เป็นกิจกรรมกีฬาสีเนาะมีอัฒจรรย์อะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ใช่ ดีค่ะ พอมาที่นี่เรารู้สึกว่าเรา สดชื่น
แล้วก
วันครูอย่าลืม็นะคะให้เวลาพาอะไรเอาเวลาเนี่ยกลับไปหาคุณครูที่โรงเรียนบ้างนึกถึงครูแล้วก็รู้สึกว่า ดีใจที่แบบประสิทธิ์ประสาททำให้เราเป็นคนคนหนึ่งอย่างสมบูรณ์แบบก็ถ้าเกิดไม่ได้ครูวันนั้นก็เราไม่มีเราวันนี้นะคะยังไงก็ขอคุณครูทั่วประเทศทั่วโลกเลยมีความสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ ขอให้ คิดสิ่งใดสมความปรารถนานะคะสวัสดีค่ะคุณครู